สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรทำอะไรกันนี่ทำอะไรกัน
เอาคือมากันนั่งมึงหนากันจูโรจิเลียอยู่ว่าเพลงใดโอ้ยลูกด้วยเริ่ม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 
ทำอหย่าง
เดี๋ยวรอบ เอฟ ซี เขามาก่อน เอาคือพากันแต่งหนังงามเท่านี้
เออ
เนาะ
นวลชวิง
แล้ว
นี่ก็สวย
ตากับพี่ออร่า
แล้วเฝ้าอหย่างกันนี่
สู้ผมถือใจแห้งมาเนี่ย
ไป
คิวเธองามมานี่คิวเธอคือซื้อเธอเลย คิวเปมากจริงจังจอมแก่น
น่ารัก น่ารัก
คอปเตอร์ก็เปมาก เอามาเกาเห็นลูก คือเกาหางแถว
บ่หอดไฟบ่หอด
ไม่น้องไม่แต่งนะ
อ๋อ
ไปบ่หอย
ทักทายพี่น้องครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันวันนี้ตกใจหมดปะนะที่ตกใจเรื่องอย่างแช่ก่อนไปหนึ่งเดี๋ยวแช่ลงอันนี้ก่อน แช่เขาผิด อันนี้ก่อน เอฟ ซี ก่อน
โอ้โทรเลขผมให้ผมนะครับอยู่ข้างหลัง ขอบคุณครับ
กล่องคือเออโบราณ
เฮ้ย
แรงมากเลย
โบราณอะไรเขาเรียกว่าเทรนใหม่รู้จักไหม
ดูแต่งหน้ากินข้าวเหรอ
ผมไม่เรียกโบราณเรียกวินเทจ
ยังไม่แต่งงาน
เสียแบบยังเสียวเสียวแบบอะไรลูก
อุ้ย
เจอยังอยู่
ทำไมน่ารักแท้
เจอยัง
แต่เป็นเล็กน้อย
เออ
เฮ้ย เลิศเลิศ
คอปเตอร์เสียแบบยัง
เอากับแบบเล็กน้อยเด้ แต่ว่าหลาเบาคือผู้เฒ่าไหม แต่ว่าพี่ลีโอเราไม่แต่งแกก็หน้าตาดีอยู่แล้ว แต่งไม่สูงนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์วันนี้เรามีงานอยู่ที่ นครราชสีมาอำเภอจักรจักราช
ครับ
อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาสนามวงเวียนเป็นวอ
ครับ
แล้วตอนนี้ทีมงานเราแต่งหน้ากันเสร็จแล้วนะครับผมพร้อมกันขึ้นเวทีแล้วทีมงานบ้านโตเกียวมิวสิกบัตรที่เนียน มันเป็นแบบนี้พี่น้องสิมาแจ้งข่าวพี่น้องนะครับว่าตอนนี้ฝนมันตกหนักมากก็คืองานเราพร้อมมาตั้งแต่กลางวันแล้วศิลปินพร้อมนักดนตรีพร้อมแดนเซอร์ก็พร้อมแดนเซอร์เป็น สิบยี่สิบคนเขาล่อแสดงอยู่เออแดนเซอร์เป็นสิบยี่สิบที่ดนตรีเป็นสิบทีมงานจะเป็นอย่างแม่ค้ากับอะไรบักคัก
เมนครับ
แม่ค้าก็เยอะมากแต่ว่า ให้ฟังเสียงเปิดประตูออกข้างในคอปเตอร์เปิดประตูออกลูกให้เขาได้ยินเสียงจากสวรรค์ เนี่ยคือมันเป็นฝนตกนะครับฝนตกหนักแห้ง ฝนตกหนักมากทำให้ ทำให้โตเกียวมิวสิคทำการแสดงวันนี้ไม่ได้ให้เลื่อนออกไปเป็นวันที่ สิบเอ็ด
เอสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสิบสองหรอ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด ให้เลื่อนออกไปวันที่สิบเอ็ดเป็นที่ที่เดิมแจ้งข่าวชาวอำเภอจักราชนะครับว่าหมองนี่หมองเกาวันที่สิบเอ็ดเขาเจอกันหมองเกาเวทีของสิบอยากไปใส่ดอกไม้คุณสิทายอยู่นี่แหละคิดว่าเออขันคุณไม่ยังงาน
ครับ
มันนี่มันนี่
แม่ค้าก็ดินอนนี่แหละทางห้าสิบสอง
เพิ่นก็สิเปลี่ยนไปเฮาอยู่ตัว
เปลี่ยนแล้วเนาะเปลี่ยนไหมบอกแกแห่ใหม่แล้วก็เปลี่ยนใหม่เลย
เปลี่ยนใหม่สลับเขาจะสลับจากชุมพลบุรีที่เรามีงานอยู่สุรินทร์
เออ
เออเอารูปขึ้นได้ไหมมันครบครบ
เขาจะไม่ขนป้ายพรุ่งนี้เช้า
เอาแบนแบนที่แกมสิมาอยู่บอกขันวันที่สิบสองไปสิบเอ็ด
มามา
มาได้เนาะแสดงว่าซีแกมมา
มาได้ยิ่งดีมาได้ยิ่งดี
แต่ผู้นี้จะจะได้มาบ่
สิบเอ็ดบ่มีบ่เห็นคิวงาน
บ่มีงานติ
สิบเอ็ดบ่ได้ขึ้นไอ้วง
อยู่วงบ่มีงานบ่
เขาเจะบ่ได้ขึ้นอยู่ในอันคิวงานค่ะบ่มีบ่
บ่
บ่มีกับมา
อ๋อ ต้องถามก่อนว่าเดี๋ยวต้องเช็คก่อนแต่ว่าวันที่สิบเอ็ดจะทำโปสเตอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวให้ธนูทำโปสเตอร์ใหม่
ได้
อ่าศิลปินเราก็น้องอีโอก็พร้อมแล้วหน้าก็พร้อมคอปเตอร์ก็
เก่ามาก
เกือบเกือบพร้อม
เอา
อันนี้ก็จะเปิดตัวศิลปินวันแรกฝนก็มาตกเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาขายบัตรงานวันพรุ่งนี้กัน
ครับผม
เราจะมาขายบัตรงานพรุ่งนี้กันก็คือว่า
เอา
เพราะเราใส่คือกัน
ก็คือว่าพรุ่งนี้คอนเสิร์ตขอดูรูปโปสเตอร์ iPad อยู่ไหน
ได้ได้
เปิด iPad เธอมา เปิดดูงานพรุ่งนี้ไม่เป็นไรเราดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้แขกรับเชิญของเราคือใครครับ รู้หรือยัง
ไอ้ที่
ที
ที่
วงอะไร
ที
ทีเชอร์
เฮ้ยจะมาที่เสืออะไร
วงที่หยัง
ทีเล็กครับทีเล็ก
เอ อถือว่าที่เชื่อยังไม่เจ้าของ
วง
all all teacher history teacher เป็นกำลังใจให้คือว่าผู้จัดก็จ่ายเงินปกติเอองานทุกอย่างกับจ่ายเงินปกติแต่ว่ากับเพราะมันยางเขาก็เลื่อนไปวันที่สิบเอ็ดที่นี่ที่เดิม
เห็นเราไหมเนี่ย
แต่มืออื่นเขามีงานไงครับพี่น้องมานี่เอาโปสเตอร์ว่าจะเปิดให้เธอเปิดซ่าเช่นเน็ตบ่
แม่นครับใช่เน็ตอยู่แป๊บ
อันนี้ก็ป้วงวัดมือแล่นแต่พระมุกดาหารนอน
เย้
สูท่อน บอกดีกว่า
จะว่าเขาจะว่าเขาอายเขา
เออก็คือเราจะแสดงพรุ่งนี้กลุ่มปิดสตรีมมิ่งนะครับเหมือนเดิมงานงานเรายังไงเหมือนเดิมขายบัตรก่อน
พ่อไหนปิดไหน
นี่ เซตอสมนำทีมโดยพี่บ้านฟินแลนด์นะครับจีไฟ
แม่พอ
นี่ไฟ
แม่แม่อันแม่อันนี้แม่อสมสิไปล่ำสารพันสิไปล่ำอย่างกระตองบึงอันนี้คุณครู่ชิ้นจังอันนี้น้องซี่กระแรมอ่าน้องโกกี น้องน้ำตาลน้อง กล้องอุ้ยกูได้ทักมา
โอ้ดราม่าเห็นไหม
เขาก็
อ่า เดี๋ยวเราเจอกันกับนี่เลยครับพรุ่งนี้เสริมทัพอีกกับ ทีเล็กซ์นะครับพี่น้องดรัมโดยนี่เลยอยากมีคนเคียงคู่
ทีเล็กเต็มวง
นำโดยพี่ที
ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่กระพอบ่
มาแห้งๆเด็
ละแม่นว่าละแม่นว่า
มาเป็นว่าน้องนางสาธุเด้อ
ชอบมากเลยเป็น
บ่แม่นละบ่แม่น
ศิลปินในดวงศิลปินในดวงใจเลย
เตี้ย
แม่นครับ
มันลองมาได้ไหนมันลองพี่มีเพลงอย่างแน่
เอ่อ ลองหลายเพลงกันเลยเนาะละแมนว่าชาบู
หลาย
เอาอย่างงี้
แล้วก็ หลายแล้วสิมา cover เพราะเป็นเพลงเราดอกแล้วสิมา cover นะครับ
อืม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 
เอ่อหลายเพลงแห้ง
อืม
แม่นเข้าใจ
เสียงแกดีแม่นครับเสียงดี
มาอุดรธานีเนี่ยฮ้อนมาสั่นฝนตกพี่น้องฝนตกหนักมากเราก็เลยจะมาพูดว่าเราจะประกาศเลื่อนงานแต่ว่าเขาสิเปิดเพลงให้ร้องอยู่ดีเพลงสองเพลงแต่ว่ามืออื่นเชิญชวนพี่น้องเชิญชวนพี่น้องเขากลุ่มนะครับพี่น้องตอนนี้แอดมินนัทกำลังทำงานอยู่ใช่
แม่นครับ เขาเมื่อนี่ล่ะ
กำลังตอบอยู่
ไหม แอดมินนัตตี้ใครจะเข้าบัตรพรุ่งนี้นะบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทมาในคอนเซ็ปต์ของ มาคอนเซปต์ของนี่เลยครับ ปิดเทอมใหญ่หัวใจเบิกบาน
แมนครับพี่น้อง
อี พีสองเก้ามิถุนา
เด้ง รัวๆเลย
เดี๋ยวเอามาให้ดูขอดูข้อความหน่อยตอนนี้รัวๆเลยนะครับ ตอนนี้คือ
เรามาดูกันฮะ
กำลังเด้งเข้ามาเลย อันนี้คือแชทที่คุณจะต้องทักเข้ามาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสามารถ
มีกัน ว่าพระเอกไปดี
เบิ้งได้ตลอดชีพ เบิ้งย้อนหลังก็ได้
แมนครับ
เบิ้งข้างหน้าก็ได้ เบิ้งข้างหลังก็ได้ เบิ้งแต่พวกนี้มันมันมัน
มันมีรถ
มันจะสนุกมันจะมันจะสนุกตรงที่ว่ามันมีมันมีแบบว่าเป็น musical คือแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้แบบว่า
มีละครสั้นในเบื้องพร้อมเด้บ่คือจังอีพีตะก่อนๆเด้
แมน ว่าแมนคอนเสิร์ตยาว
แม่นไหม
แล้วคอนเสิร์ตละครยาวตรงรุ่นดิอาจจะเป็นละครยาวดิ
แม่น รอ
ใช่ แล้วนี่ก็
เราอยาก
กล้อง ก้องวายุ
ครับผม
ก็จะ มีอะไรเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี ด้วยพรุ่งนี้
แม่นครับ
เรื่องอย่างนอกเหมือนครับเราซื้อไผ่มาตื่นเต้นแท้
โอ้ยหน้าคือบ่ตื่นเต้นให้เว้าก็ได้โอ้ย
จริงๆ
หิวของไม่ตื่นมา
จริงๆ
บ่
ออก
ใครซื้อบัตรเข้ากลุ่มวันพรุ่งนี้แล้วขอเสียงหน่อยครับ ใครซื้อบัตรเข้ากลุ่มวันพรุ่งนี้แล้วขอเสียงหน่อย
กดหัวใจรัว
เออขอเสียงหน่อย ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคุ้มไหมคิดดู
มาก
ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคุ้มไหมคิดดู เพราะว่าอย่างวันที่พี่น้อง เราซ้อมอุ๊ยมีบทเห็นบทตัวเองยัง
ๆเห็นแล้วครับ
เห็นบทตัวเองแล้วใช่ไหม
แม่นครับ
บทเตรียมแบบแต่ละคนก็คือ เป็นไงบ้าง spoil spoil ซิ spoil เบาๆ
สนุกสนุก มากครับสนุกมาก
สนุกมาก
spoil บทแนวเร็ว
กับมีทั้ง หัวเราะมีทั้งเศร้าทั้งไห้ มีครบรสครับหนังเรื่องนี้
ครับ
แมน
หนังสั้น
แมนครับ
หัวใจเบิกบานอยู่เด้แต่ว่าหากมีเศร้าแกมอยู่นำนะ
แมน
เป็นแบบว่าหนัง บ่เป็นบ่เป็นหนังอินเดียเด้บ่สิได้นำหากันอยู่หั่นบ่แม่นเด้ อันนี้หนัง
อันนี้หนังญี่ปุ่นบอก
หนังหนัง หนังพื้นบ้านครับเอาก็เอาความพื้นบ้านของบ้านเฮามา
นางพื้นบ้าน
มาแสดงออกให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
แมนครับ แต่ซีนี่แบบ
อืม
feel แบบชุมชนเนาะ
แม่น
นี่ผู้สาวเถาหรือว่าสารพัน
วันนี้ก็คือแต่งหน้าโกโก้ แต่งหน้าโกโก้
ทำไม
แต่งไปหยัง
อยู่ไม่เคยเห็นนะ
ไปกินหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะ ถ้าจะกินบะพี่น้องเนี่ยจะเมื่อไปนอน อะไรอ่ะ คุ้มมากๆค่ะ รอในกลุ่มแล้วค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีสองหมื่นสามพันท่าน
อะไรเพลงไหนเพลงหนึ่งเดี๋ยวผมเพลง
เดี๋ยวสิให้ส่งตัวแทนเขาลองเพลงกันผู้ละเพลงสองผู้ละเพลงเพื่อเป็นน้ำจิ้มเบาๆให้
เพลง
เอฟ ซี แบบอุตส่าห์รอชมในสดทางบ้านได้ไหม
ใช่จ้า
อ่า
เอา